สวัสดีครับกับ channel ของ Power 519ครับวันนี้ก็เช่นเคยครับตอบโจทย์น้องๆนะฮะที่มีสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับ เจ้ากีตาร์นั่นเองนะครับสำหรับน้องมือใหม่เลย ที่บอกว่า ผมจะมีแนวทางยังไงในการเลือกกีตาร์แล้วบอกว่ากีตาร์ตัวไหนที่มันดีกว่ากันหรือไม่ดีอะไรประมาณนั้น ต้องบอกว่า ถ้าเจ้าตอบจากแนวคิดจากของผมนะฮะ ก็คือผมว่ากีตาร์ที่ดีคือกีตาร์ที่ตั้งได้ดีตั้งสายได้ตั้งอะไรได้คอไม่งอไม่คดไม่อะไรประมาณนั้นนะฮะนั่นคือสเปคของกีตาร์ที่ดีนะฮะแต่ทีนี้ เอาง่ายๆถ้าเรามีกีตาร์อยู่บ้านตัวหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ชอบมันนะมันไม่ชอบ ไม่ว่าจะเรื่องเสียงเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ลองดูก่อนนะฮะลองเอามาตั้งดูก่อนนะตั้งทุกอย่างให้มันแบบสมบูรณ์ที่สุดประมาณนะฮะเช่นพวก ความสูงของหย่องหรือว่าแล้วแต่นะฮะให้มันแบบ หรือไม่ถ้าเราตั้งไม่เป็นก็ให้ที่ร้านเขาเซตให้ดีกว่านะฮะกีตาร์บางตัวราคาแค่ หลักพันนะ 2,000 3,000 ก็ผมว่าเสียงเขาก็ ไม่ใช่ไม่ดีนะ เสียงดีเลยใช้งานได้เหมือนปกตินะฮะเหมือนเราไปเล่น ร้านอาหารเล่นอะไรได้สบายมากนะฮะเพราะว่าหลายๆคนที่เป็นมือกีตาร์มืออาชีพบางคนเขาก็ไม่ได้ใช้กีตาร์แพงมากๆก็มี เยอะแยะมากมายนะฮะกีตาร์หลักพัน 6,000 7,000 เขาก็ใช้แต่เล่นได้ดีมากก็มีนะฮะ ต้องบอกว่า ถ้าบอกว่าใครมีกีตาร์อยู่อาจจะเป็น ยังไม่ได้ซื้อหรือว่ามีมือสองอยู่นะฮะ เบื้องต้นเลยอยากรู้ว่ากีตาร์เรามันดีไม่ดีเนี่ยเอาไปตั้งดูฮะ ตั้งสายนะหาเครื่องตั้งสายต่างๆอะไรที่มันตั้งยากๆเหมือนกับ ตัวตั้งที่มันตั้งยากๆมันบางตัวมันอาจจะ ความเที่ยงตรงสูงอะไรประมาณนั้นนะมันก็จะอาจจะตัดส่วนที่เป็นรายละเอียดออกไปนะฮะเอาเครื่องที่มันตั้งแบบค่อนข้างจะยากเลยมาลองตั้งดู มันจะตั้งยากมากนะฮะถ้าเป็นกีตาร์ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ set up มาไม่ดีนะฮะแบบนั้น หรือว่ามันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกคอพวกอะไรอย่างนี้นะฮะความสูงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือการ set up นั่นเองนะฮะ มันก็เลยทำให้เราเล่นแล้วมันไม่สนุกนั่นเองนะฮะจริงๆถามว่ากีตาร์แพงจะดีเสมอไปไหมอาจจะไม่ใช่นะฮะ บางตัว แพงๆของผมกีตาร์แพงๆผมก็ไม่ค่อยได้จับมันเท่าไหร่นะฮะก็เล่นกีตาร์ตัวนี้มากกว่าอย่างเงี้ยฮะ ตัวถูก ตัว 4,000 เนี่ยเล่นบ่อยมากแล้วก็เข้ามือมากกว่าจริงๆแล้วมันเข้ามือมากกว่านี่คือ Squier Bullet นะฮะ เข้ามือมากกว่าตัวนี้นะซ้ำนะตัวที่เล่นอยู่ PRS นะฮะคือถามว่า เรื่องเสียงมันต่างกันไหมมันก็มีความแตกต่างแต่ว่ามันก็ไม่ได้ห่างกันมากจนเรารู้สึกว่าไอ้กีตาร์ที่มันแพงกว่ามากๆเนี่ย เหมือนอย่างตัวนี้มันก็ 30,000 กว่าตัวนี้ 4,000 กว่าบาทนะฮะมันค่อนข้างจะ ห่างกันพอสมควรแต่ว่า เล่นแล้วมัน ด้วยความรู้สึกเรามากกว่าที่เรารู้สึกว่าอ๋อเล่นแล้วมัน smooth กว่าอะไรอย่างนี้ตัวนี้ก็ smooth นะครับเพราะว่า เนื่องจากการผลิตเขา set up มา ดีนะฮะแล้วก็ พวกคอพวกอะไรเขา คือเป็นมืออาชีพที่เขาทำมาเขาไม่ได้แบบว่าเริ่มต้นที่แบบว่าประกอบกีตาร์แบบราคาที่ต่ำลงมาหน่อยก็อาจจะมีพวก QC พวกอะไรมันก็จะ ไม่ค่อยละเอียดมากกว่านะฮะอาจจะหลุดบ้างอะไรบ้างมันก็คือหลุด QC บ้างอะไรบ้างอาจจะปล่อยผ่านประมาณนี้มันก็ทำให้ เรามาเล่นแล้วเรา set up ยาก อย่างพวกกีตาร์ที่แพงเลยก็ซื้อมาอาจจะไม่ต้อง set up อะไรเลยนะฮะก็สามารถแบบตั้งสายแล้วก็เล่นได้เลยนะฮะเพราะว่า เขาก็มี QC ที่ set up มาให้เราเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะเหมือนกับกีตาร์แบรนด์ต่างๆที่แบรนด์ลูกแบรนด์แม่แบรนด์ต่ำแบรนด์ Squier แบรนด์ลูกของ Fender แบบนั้นนะฮะหรือว่า Epiphone แบรนด์ของ ลูกของ Gibson อะไรแบบนั้นนะฮะก็มี Jackson มี Charvel มีอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่มาตรฐานในการผลิตของเขานั่นเองนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเราได้กีตาร์มาเราก็ต้องรู้จักการ set up เบื้องต้นก่อนเรื่องการตั้งสายเรื่องอะไรแบบนี้มันจะทำให้เรา เข้าใจว่า กีตาร์ตัวนั้นมันดีสำหรับเราหรือเปล่าถ้าเราบอกว่าเราตั้งสายหรือทำทุกอย่างแล้วยังไงมันก็ ไม่ถูกใจผมว่าที่ผมมีกีตาร์หลายตัวเนี่ยเสียงมัน ไม่กินกันเท่าไหร่ฮะจริงๆเสียงไม่ได้แตกต่างนอกจากว่าจะเป็นปิกอัพที่มันเป็นวินเทจก็คือเสียงแตกมันไม่สะใจแค่นั้นเองนะฮะความแตกต่างคือปิกอัพ single coil ก็ มีเสียงจี่อะไรเงี้ยแต่ว่าเสียงแตกก็ไม่สะใจเท่า humbucker แค่นั้นเองฮะแต่ว่าถ้าบอกว่าแพงอย่างนี้กับถูกงั้น ผมว่า ไม่ต่างกันเลยเอาจริงไม่ต่างกันเลยอยู่ที่สัมผัสการเล่นมากกว่าถ้าเราเล่นแล้วแบบมีความสุขกับมันมันก็ ไม่สะดุดไม่อะไรอย่างเงี้ยเรื่อง fret เรื่องอะไรมันก็ได้หมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นถูกหรือมันแพงกว่ายังไงไม่แทบจะไม่มีผลนะสำหรับผมนะผมมองว่าอย่างนั้นนะฮะสำหรับน้องมือใหม่ที่ลองเลือก กีตาร์หรือว่ามีกีตาร์อยู่บ้านแล้วก็ ลองเข้าไปหาข้อมูลเรื่องการ set up ดูบ้างนะฮะบางทีเรื่องการตั้งสายเรื่องอะไรต่างๆนะหมุนยังไงมันก็ ไม่ได้สักทีเพราะว่าเราไม่เข้าใจนะฮะถ้าเราเข้าใจแล้ว ปรับแต่งเรียบร้อยแล้วมันก็จะทำให้เราแบบ เก่งขึ้นแล้วก็ปรับเสียงได้ดีขึ้นกีตาร์ตัวนั้นอาจจะราคาแค่ 1,000-2,000 แต่ว่า เสียงมันดีกว่า คนที่ set up ไม่เป็นแน่นอนนะฮะคนที่ตั้งสายไม่เป็นแน่นอน เรียกว่าอย่างนั้นเลยดีกว่านะฮะ ก็นั่นแหละผมว่าตอบโจทย์เรื่องราคาอาจจะไม่ใช่ เรื่องสำคัญมากนะฮะเพราะว่าวันหนึ่ง เหมือนกับเราเป็น มือใหม่น้องมือใหม่อาจจะ ต้องขอตังค์พ่อแม่ในการซื้ออยู่นะฮะเราก็ มีเขาเรียกว่ามี budget ใช่ไหมมีพอที่จะเราจะซื้อระดับไหนได้ก็ เลือกที่เป็นมาตรฐานไปก่อนนั่นเองนะฮะก็คือ ถ้าบอกเราไม่มีโอกาสที่จะไปจับมันจริงๆก็เลือกยี่ห้อที่เป็นมาตรฐาน ก็จะดีกว่านะฮะมาตรฐานทั่วๆไปนะฮะเหมือนกับ Squier ลูกของ Fender อะไรประมาณนั้นถ้าเราชอบทรงสไตล์แบบทรง Strat หรือเราชอบทรงสไตล์ Les Paul ก็ไปทาง Epiphone อะไรประมาณนั้นที่ราคามัน ไม่สูงเท่า Gibson มันก็ทำให้เรามีอุปกรณ์ก่อนพูดง่ายๆมีอุปกรณ์ในการฝึกซ้อมมันไม่จำเป็นต้อง ปุ๊บเดียวแล้วมาทีเดียวขึ้นแพงเลยนะฮะมันก็ จริงๆถามว่ามีงบประมาณก็ดีนะฮะเราได้ อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานสูงเลยมันก็ดีแต่ว่า มันก็ประหยัดไปได้เยอะถ้าบอกว่าอุปกรณ์ที่มีมาตรฐานเหมือนกันแต่ราคาก็ลดลงมาหน่อยนั่นเองนะฮะมันก็ช่วยเหลือทางบ้านได้เยอะแล้วก็เราก็ยังจะเหลือเงินไปซื้อเอฟเฟกต์ซื้อนู่นซื้อนี่ได้มากมายนั่นเองนะฮะมันก็ทำให้ มันมีตัวเลือกมากขึ้นนั่นเองนะฮะในกลุ่มของการเล่นนะฮะพวกทรงกีตาร์พวกอะไรก็แล้วแต่ที่คนชอบนะครับผมว่า มันไม่หนีกันเท่าไหร่ฮะสำหรับกีตาร์เรื่องทรงกีตาร์เรื่องอะไรเองอ่ะมันก็ ใครที่บอกว่ามี character ของเสียงอะไรเงี้ยเหมือนเป็น Les Paul ก็มี character ของเสียงแบบนึงอะไรแบบเนี้ย แต่พอเราปรับ พวก เอฟเฟกต์หรืออะไรเข้าจริงๆเนี่ยมันแทบจะคล้ายกันจนฟังไม่ออกเลยฮะประมาณนั้นเองนะฮะแต่นอกจากว่า single coil กับ humbucker นะ <laughs> มันก็จะมีความชัดเจนกันตรงนั้นนะฮะความบางความหนามันไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง ประมาณนั้นนะฮะคือคิดหวังว่าหวังนี้จะ เป็นประโยชน์กับน้องๆในการ แนะนำแล้วกันในการเลือกซื้อหรือว่าอาจจะมีกีตาร์อยู่แล้วลองหยิบมา เสียบเครื่องตั้งสายดูบางคนอาจจะไม่มีเครื่องตั้งสายเลยก็ได้ให้เพื่อนตั้งให้ <laughs> จริงๆมีแบบนั้นจริงๆนะฮะก็ควรจะมีเครื่องตั้งสายหรือว่าอุปกรณ์ที่สามารถ set up ได้เดี๋ยวนี้ก็จะเปิดที่นี่เลยฮะใน YouTube ในอะไรเขาก็มีลงไว้เป็นการตั้งสาย ให้เราเลยเราก็สามารถที่จะ ตั้งตามเขาได้เลยอ่ะดิหมุนตามแล้วก็ให้ได้เสียงเท่ากับเขานั่นเองนะฮะเดี๋ยวนี้มันมีช่องทางที่เราจะ set up กีตาร์ของเราเองได้มากมายนะฮะ ต้องบอกว่าตัวเลือกเราเยอะทั้งมีทั้งการสอนการอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายนะฮะลองเบื้องต้นจากการ set up ก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยบอกว่ากีตาร์เราดีหรือไม่ดีนะฮะประมาณนั้นเองนะฮะกีตาร์ถูกกีตาร์แพง set up ดีก็ใช้ได้เล่นได้ดีเหมือนกันนะฮะนอกจากว่าเป็นกีตาร์เก่าแล้วมันแบบเก่ามานานมาก fret พังหมดอย่างเงี้ยแล้วมันก็ ไม่สนุกแล้วอะประมาณนั้น เบื้องต้นก็คือความชอบแค่นั้นเอง ถ้าเราชอบแล้ว อะไรก็ได้นะฮะเราก็พยายามที่จะ set up มันให้มันสมบูรณ์ที่สุดก่อนนั่นเองนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้น่าจะตอบโจทย์น้องๆ หวังว่าก็จะได้ประโยชน์นะฮะจากการ คำแนะนำแล้วกันนะฮะผมเองก็ไม่ใช่มือกีตาร์ที่เล่นเก่ง ก็ชอบเล่นในเบื้องต้นเฉยๆก็ไม่ค่อยได้ฝึกการเล่นอะไรมากมายนะฮะน้องๆมือใหม่เด็กๆนี่ เล่นเก่งไปไกลกว่าผมเยอะ <laughs> แต่เรื่องอุปกรณ์ก็อาจจะ ต่างกันนะฮะบางคนก็เล่นเก่งแต่ไม่ได้ทราบเรื่องว่าตรงนี้มันคืออะไรนั่นคืออะไรบางคนก็ไม่ได้ลงลึกรายละเอียดประมาณนั้นนะฮะก็มี ปิกอัพตัวนี้มันทำหน้าที่อะไรมีความถี่อะไรเกี่ยวอะไรประมาณนั้น ก็อาจจะเป็นรายละเอียดของส่วน บุคคลนั่นเองนะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับไงก็สอบถามเข้ามาได้เช่นเคยครับสำหรับช่องของเรานะครับ ลาไปก่อนครับครับ